ดวงดีดวงร้ายคนเกิดวันพุธกลางวันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การงานช่วงนี้ถ้าเกี่ยวข้องกับพวกแดนไกลต่างประเทศหรือต่างจังหวัดอะไรที่อยู่ไกลๆนะครับน่าจะดีมันมีเกณฑ์ต้องยกย้ายเปลี่ยนแปลงก็อาจจะมีเกณฑ์เดินทางเยอะนะครับชีพจรลงเท้าอยู่ไม่ค่อยติดที่เท่าไหร่อาจจะต้องไปคอยติดต่อเจรจาไปทั่วนะแต่ก็มีโอกาสดีๆเรื่องของงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับก็รีบคว้าไว้นะอาจจะจำเป็นจะต้องเป็นสัปดาห์ที่ต้องแสดงความสามารถพิสูจน์ความสามารถให้คนอื่นยอมรับนะฮะแต่ก็อย่าอีโก้จนเกินไปนะครับอย่าไปบลัฟคนอื่นจนกระทั่งมันเสียกระทบกระทั่งเรื่องของความสัมพันธ์ได้แต่โดยรวมก็น่าจะเป็นได้รับความช่วยเหลือหรือมีเรื่องของการดูแลใส่ใจความสมัครสมานสามัคคีเรื่องความรักความสัมพันธ์ต่างๆนี้ถือว่าเป็นในทางที่ดีแหละอาจจะมีอาการแบบได้อะไรมาแล้วก็ไม่ค่อยพออกพอใจสักเท่าไหร่เป็นเพราะว่าเราคาดหวังมากจนเกินไปนะต้องลดความคาดหวังลงไปลงไปหน่อยพอคาดหวังสูงเกินไปไอ้สิ่งที่ได้มาแทนที่จะดีใจก็กลายเป็นว่าไม่พอนะเพราะว่าเราอยากได้มากกว่านั้นซึ่งมันขึ้นอยู่ที่อัตตาของเราเองนะครับอย่าไปคาดหวังอะไรจนสูงเกินไปบอกตัวเองว่าได้มาก็ดีแล้วนะเรื่องของการเงินก็ถือว่าเป็นช่วงที่งานดีเงินก็คงจะดีตามนะครับแต่ว่าได้มาก็อาจจะไม่ได้มากมายอะไรเท่าที่ควรนั่นแหละเป็นปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยพออกพอใจก็ได้เอานะยังดีกว่าไม่ได้นะครับชั่วโมงนี้มีคนไม่ไม่ได้อะไรเลยก็เยอะนะหรือเสียซะมากกว่าได้ก็มีระวังแล้วกันนะครับว่าอาจจะใช้เงินฟุ่มเฟือยค่อนข้างจะเป็นสายเปย์มากไปหน่อยมีเรื่องของหมดไปกับเรื่องของการเดินทางเรื่องความสัมพันธ์ต่างๆอาจจะมีคนเข้ามาเบียดเบียนในช่วงนี้ด้วยนะถ้าเป็นไปได้เลี่ยงได้เลี่ยงซะอย่าให้ใครยืมเงินเด็ดขาดมีโอกาสที่จะกลายเป็นหนี้ศูนย์นะครับมันจะไม่ใช่กลายเป็นการยืมละเป็นการการให้นะถ้าคิดจะให้นะครับก็ตัดใจไปเลยว่าจะไม่ได้คืนแล้วก็ก็ระวังเรื่องใช้จ่ายหน่อยส่วนเรื่องของความรักคนโสดช่วงนี้คนที่เข้ามานะครับมีแน่ๆนะครับแต่ก็อาจจะเป็นประเภทผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะอาจจะยังไม่ค่อยจริงจังหรือมันยังมีอะไรที่ไม่ค่อยนิ่งมีความเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะครับไปโฟกัสเรื่องทำมาหาเงินดีกว่าส่วนเรื่องของคนมีคู่นะครับช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกหงอยๆเหงาๆหน่อยนะรู้สึกว่ามันไม่มันขาดคนดูแลเอาใจใส่ทั้งๆที่คนอื่นเขาก็เห็นว่าคุณก็มีคนคอยดูแลนะแต่ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าแค่นี้ไม่พอดูแลแค่นี้ไม่ถูกไม่พอคุณยังขาดอยู่คู่ของคุณเองก็อาจจะอยู่ไม่ค่อยติดที่ไปโน่นไปนี่ตลอดหาเรื่องออกจากบ้านอยู่เรื่อยก็ยังไงลองคุยกันนะครับลองคุยกันเพื่อปรับระบายความรู้สึกของคุณบ้างให้เขาให้เขาหรือเธอได้รับทราบบ้างนะครับเผื่อจะมีอะไรดีขึ้นเผื่อเขาจะเข้าใจมากขึ้นนะส่วนเรื่องของสุขภาพนะครับก็อาจจะมีต้องระวังพวกโรคภัยไข้เจ็บที่ติดต่อจากคนอื่นนะครับพวกโรคติดต่อไข้หวัดโควิดอะไรพวกนี้ยังต้องระวังนะครับแล้วก็อาจจะมีปัญหาพวกช่องท้องนะครับพวกกระเพาะลำไส้อะไรพวกทั้งหลายนะกินอะไรต้องระวังมันอาจจะทำให้การทำงานของกระเพาะลำไส้มีปัญหาได้นอกนั้นก็ถือว่าโดยภาพรวมถ้าไม่รวมเรื่องของความเครียดความขี้หงุดหงิดนะก็ถือว่าภาพรวมแข็งแรงดีครับ